เสี่ยยะบ้านท่าจัดให้เอาใจคนรักครอบครัวนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้ครับพี่น้องครับก่อนอื่นทักทายพี่น้องกันเด้อสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นนะครับพี่น้องครับมาตัวนี้เป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี แปดเหลี่ยมไฟมงคลนะครับพี่น้องครับ ความสวยความเดิมนี่ที่หนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวเดินดูฝั่งนู้นปลดเซ็นทรัลล็อกก่อนรถล็อกมา หัวแต่ขับมาหมาดๆเลยพี่น้อง ไม่น้อยน้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถโตโยต้านี่เขาเรียกว่าเสริมความมงคลมาเลยนะครับ เสริมความมงคลมา แม้กระทั่งกับไอไอแม็กเนี่ยแม็กยังให้รูปทรงเป็นกระดองเต่านะครับผมเป็นรูปทรงกระดองเต่าแสดงว่าขับคันนี้แล้วอายุยืนนะครับ อายุยืนทั้งรถอายุยืนทั้งคน เพราะว่าโตโยต้าเขาเคลมการันตีเลยขับไปเป็นล้านเครื่องเขากับบ่พังเครื่องดีแฮงพี่น้องครับ มาพร้อมกับเบาะหนังและก็อะไรเต็มรถโอ้ยหยอกหยอกอะไรเนี่ยอ่าซื้อมาพอดีเสียเอาไปใส่คันอื่นล่ะพี่น้องครับนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าเบาะหนังทั้งคัน หน้าจงหน้าจอกล้องทงกล้องถอย ออปชงออปชั่นออปแชะเยอะไปหมดนะครับ พี่น้องครับภายนงภายในนะครับนี่ใช้งานได้จริงบรรทุกของได้นะครับ ของนี่ขนค่าเอาไปค้าเอาไปขายได้หมดครับพี่น้องครับกระบะไรเนอร์งามๆนะครับ มีกันชนท้ายไฟท้ายครับให้เป็นเลขแปดนะครับ เอาสองตัวมาประกบกันนะครับ เป็นเลขแปดทันที ให้ความมงคลเลขแปดคือ Infinity นะครับ Infinity แสดงว่าความมั่นคงมั่นคั่งนี่โอ้มันหมุนเป็นเลขแปดนะที่มีแต่เฮงมีแต่เฮงเด้อพี่น้องคันนี้เซ็นเซอร์อีกรอบคันนะครับผมดากเดิมท้ายเดิม รถสวยรถเดิมนะครับ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวเครดิตดีนะครับพี่น้องครับ ไม่มีเครดิตเริ่มต้นออกรถศูนย์บาท ได้เกียร์ออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ไมล์แปดหมื่นโลพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start มีโหมด eco มีโหมด power นะครับ โคตรแจ๋วอะรถโคตรสวยกระบะนางฟ้าน้องๆ ป้ายแดงนะครับ พี่น้องครับ เบิ้งห้องเครื่อง เดิมหมด โอ้โห ฝากระโปรงมีรอยถอด เหมือนเคยเคลมสีฝากระโปรงมานะครับ แต่ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดแผ่นเพจเดิม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส มาร์คช็อคเครื่องสวยเดิมโรงงานนะครับ จัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจน แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว